นกออนทัวร์สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมื้อนี้เฮามารีวิวครับผมนี่ครับของเพิ่งมาส่งครับผม วัสดุเพิ่งมาถึงครับผม เดี๋ยวมาเปิดชมกันครับว่าสินค้ามันจะเป็นอีหยังเนาะ เดี๋ยวมาชมกันครับข้างในจะเป็นอีหยัง เดี๋ยวชมกันเลยครับ เดี๋ยวแกะกันเลยครับผม แกะเรียบร้อยแล้วครับผม แกะแพ็กเกจออกมาครับผม นี่ครับ ทางร้านแพ็คมาแบบง่ายครับผมบ่มีกล่องใส่เลยครับ เป็นแบบแพ็กเกจแบบเรียบง่ายมาเลยครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งว่าสินค้ามันตรงปกบ่เนาะเขาเจ้าว่าแถมลวดมาให้กับปากกาบ่ฮู้ว่ามันสิ มาของมาตรงปกบ่เนาะ สั่งมา ของมาบ่ตรงปกครับผม เพราะว่าผมได้สั่งตัวรุ่นที่มี ลวดแถมเนาะอันนี้บ่ มีลวดแถมมาครับผมแล้วตัวผมสั่งมานี่สิบ่แม่นแบบนี้ครับ สิเป็นอีกแบบนึงเนาะแสดงว่าของบ่ตรงปกครับผมนี่ครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมตัวนี้เป็นแบบ กด spark ครับผม กดแบบปรับดีได้ครับผมก็โอเคครับผมถือว่า ได้สั่งมาแล้วครับผม ก็น่าสิใช้ได้อยู่หรอกครับ เฮาก็ซื้อ ลวดเชื่อมมาใหม่ครับผมเพราะว่า สั่งแบบ มีแถมลวดมาบ่มันบ่ได้แถมมานำครับผม นี่ครับ สินค้าเนาะ สินค้าบ่ตรงปกครับผม เพราะว่าอันรุ่นเฮาสั่งนี่มันสิเป็น หัวทองแดงครับผมหัวทองแดงยาวๆนะครับ แล้วก็ได้ของแถมเป็น น้ำยา น้ำยาประสานแล้วก็มีลวดเชื่อมให้3แท่งครับผมแต่ว่าตัวนี้ มาในรูปแบบนี้ครับผมแสดงว่าของบ่ตรงปกครับ แต่ว่าก็ถือว่าสวยงามผ่านอยู่ครับผม ก็ถือว่าสวยงามอยู่เนาะ ก็ได้ใส่งานคือเก่าแหละครับเพราะว่าอยู่บ้านก็มีแล้วครับตัวนึงเป็นแบบ หัวทองแดงครับผมแล้วก็ใส่ไฟจุดเอาครับแต่ว่าตัวนี้เป็นแบบ spark ครับผมเป็นแบบกด spark เนาะ ก็ถือว่าโอเคผ่านอยู่ครับแต่ว่าของบ่ตรงปกครับผมอยากให้แก้ไขเรื่องของนะครับมันบ่ตรงปกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมฝากกดติดตามครับว่าสิเอาหยังมารีวิวเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ